ที่นี้ก็มาถึงพระพุทธคุณบทที่ 94 มีพระบาลีว่า อนุปลิตโต แปลว่า ผู้อันตัณหาและทิฏฐิ ไม่ฉาบทาได้อีกต่อไป เพียงได้ยินไม่ได้ฟังเท่านี้ก็รู้ว่านี่มันเป็นพระบริสุทธิคุณ คือไม่มีกิเลสมาแปดเปื้อนฉาบทาติดพันได้ต่อไป พระสงฆ์เคราะห์พระคุณข้อนี้ไว้ในหมวดพระบริสุทธิคุณ ทีนี้ก็ศึกษากันถึงคำว่าฉาบทา คำว่าฉาบทานี่ ก็มีความหมายอย่างเดียวกันกับทางวัตถุ ถ้าเราเอาสีมาทา สีมันก็ติดอยู่ที่นั่น ที่จะพูดในความหมายทั่วๆไปมันก็คือเปื้อน ฉาบทาคือทำให้เปื้อน ที่ถ้าว่ามันเป็นเรื่องติดมากกว่านั้นมันเป็นเรื่องเหนียวเหนอะหนะมันก็ทำให้ติดกันอยู่ก็ได้ เหมือนเอากาวมาทาของสองอย่างแล้วมันก็ติดกัน นี่ก็ทำให้ติดอย่างนี้ก็ได้ สรุปความแล้วก็คือทำให้เกิดความยุ่งยากลำบาก หรือเป็นทุกข์นั่นเอง เพราะฉะนั้นในเรื่องฉาบทานี่มันไม่ไหวอย่าฉาบอย่าทากันดีกว่า ไม่เปื้อนไม่ติดแล้วก็ ไม่เป็นทุกข์ ที่นี่ดูถึงสิ่ง ที่เป็น เครื่องฉาบทา หรือสิ่งสกปรกที่จะมาฉาบทามันคืออะไร มันก็ตัวสีนะ สีที่มาฉาบทานี่ ในทางจิตใจในทางนามธรรม พอที่จะแยกออกไปได้เป็นสองพวกนะ หรือสองพวกก็พอแล้วแยกให้มากมันก็ยุ่งแล้วไม่ยุ่งเปล่าๆ ติดทางอารมณ์ ก็หมายความว่ามีอารมณ์ คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ที่มีความหมายคือมีคุณหรือมีค่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นอิทธารมณ์ คือมีความหมายแห่ง ความน่ารักน่าพอใจน่ายินดี อารมณ์อย่างนี้ ก็เป็นเหตุให้ติด ติดเพื่อเกิดราคะ เพราะมีตัณหาในอารมณ์นั้นๆแล้วมันก็เกิดการติด อารมณ์นั้น ก็เพื่อ กามราคะ เป็นต้น ถึงแม้รูปราคะอรูปราคะก็มี ความหมายอย่างเดียวกัน อย่างนี้เราติดอารมณ์ โดยตัณหา ทีนี้ติดอีกอย่างหนึ่ง เป็นการติด มิจฉาทิฏฐิ คือเป็นการติดด้วยทิฏฐิ เมื่อทิฏฐิมันเห็นผิดมันเป็นโมหะเป็นอวิชชา แล้วมันก็ติดอยู่ในมิจฉาทิฏฐินั้น นี่เรียกว่าติดอยู่ในมิจฉาทิฏฐิ โดยอำนาจของทิฏฐิ มันจึงเป็นไปในทางโมหะ มากกว่าที่จะเป็นไปในทางราคะ ถ้ามันเกิดราคะเป็นความผูกพันของราคะแล้วมันก็จะมาในทางการติด ของอารมณ์ ซึ่งจะรวมถึงโทสะด้วยก็ได้ เพราะสิ่งที่เรียกว่าราคะหรือโลภะนั้นถ้าไม่ได้อย่างใจก็ย่อมเกิดโทสะโกธะเป็นธรรมดา นั้นเราจึงเอาไว้พวกเดียวกันกับ ราคะหรือโลภะ ถ้าเพื่อโมหะแล้วมันก็เป็นเรื่องมิจฉาทิฏฐิ หรือมันเป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง ซึ่งขึ้นมาถึงทิฏฐิแล้ว ก็มีโมหะเกิดขึ้น ว่าติดอยู่ในอารมณ์ของโมหะ อย่างนี้เราเรียกว่าติดมิจฉาทิฏฐิ พระองค์ ไม่มีตัณหาสำหรับติดไม่มีทิฏฐิสำหรับติด จึงกล่าวว่า ทรงเป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิ ไม่ฉาบทาได้อีกต่อไป ไม่เลอะเทอะไม่นุงนังไม่แปดเปื้อนไม่ติดตั้งอะไรด้วย ตัณหาและทิฏฐิ ข้อปฏิบัติ เกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้โดยหลัก7ประการนั้น ก็จะพึงมีว่าเราทำเหมือนกับว่าหลับตา เห็นพระองค์ผู้สะอาดหมดจดจากตัณหาและทิฏฐิแล้ว มีความพอใจมีความเลื่อมใสมีความรักมี ความศรัทธา เป็นต้นอย่างไม่หวั่นไหว ข้อว่าระลึกถึงอยู่เป็นประจำ ก็ระลึกถึงพระองค์ผู้ มีความสะอาดอยู่เป็นประจำ คือไม่ฉาบทาอยู่ด้วยตัณหาและทิฏฐิ ก็เท่ากับว่าทำตัวเองให้ระมัดระวัง อย่าให้ถูกฉาบทาด้วยตัณหาและทิฏฐิ ข้อว่าระลึกถึงเมื่อมีอันตรายนี่ พอมีอันตรายก็ระลึกถึงว่าอันตรายนี่มันก็มาจากตัณหาและทิฏฐินั่นเอง ก็จะได้แก้ไขกันที่ตรงนี้มันเรื่องเดียวกัน ข้อว่าทำตามพระองค์โดยการน้อมนำพระคุณข้อนี้เข้ามาสู่ตนจนไหว้ตัวเองได้ นี่คงจะหาโอกาสไหว้ได้ไม่ยากนัก เมื่อใดจิตใจสะอาดปราศจากตัณหาและมิจฉาทิฏฐิแล้ว ก็รีบไหว้ตัวเองทันที คำว่ามิจฉาทิฏฐินั่นบางคนจะเข้าใจไปเสียว่าเรามีมิจฉาทิฏฐิอยู่ตลอดกาล เมื่อกล่าวโดยความจริงแล้วทิฏฐิ หรืออะไรก็ตามมันเกิดขึ้นเป็นเรื่อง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 เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยเป็นคราวๆต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น แล้วความคิดความเห็นของเราเกี่ยวกับเรื่องนั้นมันถูกหรือมันผิด ถ้ามันผิดจึงจะเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิได้เกิดขึ้น นี่แสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้มีมิจฉาทิฏฐิ อยู่เป็นประจำตลอดเวลาเหมือนที่เขาสอนกันโดยมาก หลักทั่วไปในพระบาลีแล้วสังขตธรรมทั้งหลายไม่มีอะไรเกิดได้ตลอดเวลา ไม่ได้มีอะไรเกิดอยู่อย่างตายตัวตลอดเวลา มันเพียงแต่เกิดเป็นคราวเป็นคราวเสมอ เดี๋ยวนี้เรามันยังอาจจะเกิดได้อยู่ก็จริงแต่ว่าบางคราวมันไม่เกิด ไอ้คราวที่ไม่เกิดรีบไหว้ตัวเองก็เถอะ มันจะได้ทรุดไม่ลงมันจะได้เลวไม่ลงมันมีแต่จะดีขึ้นไป สำหรับพระพุทธองค์นั้นมันไม่อาจจะเกิดได้ต่อไปเท่านั้น ส่วนเรานี่มันอาจจะเกิดได้แต่เราระวังไว้ไม่ให้มันเกิด ข้อว่า จะทำอะไร ให้ทูลถามพระองค์ก่อน คือมีสติสัมปชัญญะ อย่าให้ไปติดตัง เหนียว แปดเปื้อนอะไรขึ้นมา หรือถ้ามันมีตังเหนียวอะไรอยู่ในใจก็สลัดออกไปก่อนถ้ายังสลัดไม่ได้ อย่าเพ้อทำอย่าเพ้อพูดอย่าเพ้อคิดอย่าเพ้อตัดสินใจอะไร ทำใจให้ปราศจากสิ่งแปดเปื้อน ที่ติดตังนั่นเสียก่อนแล้วจึงจะตัดสินใจ ข้อว่าละอายเมื่อล้มเหลว หมายความว่ามันมีอะไรมา ห่อหุ้มจิตใจ ปิดบังจิตใจที่เรียกว่า ฉาบทาจิตใจให้ติดอยู่ใน อารมณ์ที่น่ารักหรือติดอยู่ในความโง่แห่งมิจฉาทิฏฐิ มันก็เรียกว่าล้มเหลว มันก็เสียใจเป็นสาวกหรือเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าน้อยเกินไปหรือไม่เป็นเอาเสียเลย ไปตัดสินเอาเองก็ได้ คือจะตัดสินตัวเองว่ามันไม่เป็นเอาเสียเลยร่วมเป็นน้อยเกินไป ไปตัดสินเอาเองแต่อย่าเข้าข้างตัว ข้อที่ว่าตรวจสอบในลักษณะเป็นการประเมินผล อยู่เป็นประจำนี้ ก็มีลักษณะคล้ายๆกันกับ พุทธคุณข้ออื่นๆที่ได้พูดมาแล้ว วันหนึ่งคืนหนึ่งก็มาคิดบัญชีกันสักทีหนึ่งว่าวันนี้คืนนี้ทั้ง24 ชั่วโมงมันเป็นอย่างไร มันไปติดอะไรกันแล้วมันสกปรกอะไรกันแล้ว หรือมันไปติดตัง เหมือนกับลิงติดตังเขาแล้ว ก็คือ ต้องเป็นทุกข์หรือต้องตาย สรุปใจความข้อปฏิบัติทั้ง7ประการก็คือว่าอย่าติดตัง เครื่องฉาบทานั่นน่ะมันก็มีความหมายสำคัญอยู่ที่มันติดตัง อยู่กับสิ่งที่ฉาบทานั้น บทช่วยจำเป็นคำกลอนสำหรับพระพุทธคุณข้อนี้จะมีว่า โอ้พระองค์ ไม่ทรงติด ในตังเหนียว ที่สัตว์โลกเกาะเกี่ยว แต่ไหนไหน คือตัณหา และทิฏฐิ วิมุตติไกล ไม่ เป็นภัย ดังเช่นตัง รั้งนกตาย ที่จริงคำก็ง่ายแต่อาจจะฟังผิดไม่เข้าใจ ไม่เป็นภัยดังเช่นตังรั้งนกตาย ไอ้ยางเหนียวเอาดักนกนกติดแล้วมันรั้งนกไว้หนีไปไม่ได้มันก็ตายอยู่ที่ตรงนั้น พระองค์ไม่ติดตังเหนียว ที่สัตว์โลกเคยติดกันมาแต่ไหนไหนคือตัณหาและทิฏฐิ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไปหมดแล้ว